คุณผู้ชมครับขยับมาต่อกับกิจกรรมดีๆโดยสสสนะครับสสสได้ร่วมกับทางกทมครับเปิดพื้นที่ในการจัดกิจกรรมสุด create ให้กับคนรุ่นใหม่ใจกลางกรุงครับโดยใช้ชื่อว่า BKK Ranger ปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่างพร้อมกับยกทัพเด็กและเยาวชนต้นแบบในด้านต่างๆเนี่ยนะครับมาร่วมแชร์ประสบการณ์มาเสริมทักษะสร้างแรงบันดาลใจอาชีพในฝันกันครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศของงาน BKK Ranger ปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่างครับ The Miracle Playground at Siam Dream and Do นี่จัดขึ้นที่ลานบล็อกที่สยามสแควร์ครับโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสร่วมกับทางกรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่าย ก็พบว่าได้รับความสนใจจากเด็กๆและเยาวชนจำนวนมากนะครับเข้ามาร่วมงานกันเนืองแน่นทีเดียวโดยการจัดงานในครั้งนี้ครับทางสสสและกทมมีความตั้งใจที่จะเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเยาวชนได้มาแสดงออกหลังจากที่เกิดสถานการณ์วิกฤตก็คือโควิด -19 นั่นเองพอวิกฤตโควิด -19 คลี่คลายลงเนี่ยนะครับก็พบข้อมูลครับว่าเด็กๆและเยาวชนหลายคนเนี่ยมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนั่นก็คือติดจอมือถือเป็นเวลานานมีความเสี่ยงตกอยู่ในภาวะซึมเศร้ามากถึง 17% หรือ 2.4 ล้านคนอันนี้เป็นไปตามผลการประเมินของทางกรมสุขภาพจิตนะครับที่เก็บข้อมูลรวบรวมและประเมินมาตั้งแต่ปี 2564 มาจนกระทั่งเดือนกรกฎาคม 2565 โดยภายในงานนะครับสสสเขาก็ได้แบ่งพื้นที่ในการจัดกิจกรรมเนี่ยออกเป็น 6 โซนด้วยกันที่เกิดจากสสสไปทำการสำรวจมาไปสำรวจเด็กๆเยาวชนกว่าพันคนทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดถามเลยว่าต้องการกิจกรรมอะไรในช่วงวันว่างบ้างมีอาชีพในฝันอาชีพอะไรแล้วก็นำผลสำรวจเหล่านั้นเนี่ยนะครับมากำหนดเป็นกิจกรรมต่างๆอีกทั้งยังได้นำเยาวชนต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆมาร่วมพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์มาช่วยกันเสริมสร้างทักษะสร้างแรงบันดาลใจอาชีพในฝันอีกด้วยครับ
เราต้องเรียกว่าเรารื้อฟื้นก่อนนะครับแล้วหัวใจสำคัญคือ เราเริ่มประเดิมที่กทมซึ่ง ทางผู้บริหารชุดใหม่ ของกทมเองก็มีนโยบายด้านนี้นะฮะจัดสัปดาห์ของเยาวชนตรงนี้พอดีครับเราก็มา ได้โอกาสครับใช้ส่วนนี้เชื่อมโยงไปสู่งานใหญ่ที่เราจะทำและอยากจะชวนกทมให้เป็นภาคีระยะยาวของงานปิดเทอมสร้างสรรค์ของเราต่อไปครับ
สำหรับความสำเร็จของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับทางสสสก็จะใช้เป็นต้นแบบครับในโครงการปิดเทอมสร้างสรรค์ในกระจายไปสู่พื้นที่จังหวัดต่างๆต่อไปโดยคาดว่าปิดเทอมใหญ่นี้นะครับจะมีกิจกรรมในลักษณะแบบนี้กว่า 2,000 กิจกรรมแล้วก็จะไปจัดกระจายไปยังทุกภูมิภาคทั่วประเทศครับ